แกเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแกนึกว่าสำเร็จมาก สำเร็จง่ายครับพระจอมพลสั่งไม่ให้กินหมากแกให้กินหมากจอมพลสั่งไม่ให้เล่นดนตรีไทยแกให้เล่นดนตรีไทยอะไรที่เขาทำลบแกทำเป็นบวกหมด แต่ไม่มีนโยบายอะไรเป็นจริงเป็นจังนะที่จริงแล้วก็ลึกๆแกก็โปรเจ้า
หน้าที่ของควงอภัยวงศ์เมื่อเช้าวันที่ 24 มิถุนายนคืออะไรเนื่องจากว่าตอนนั้นท่านทำงานเกี่ยวกับไปรษณีย์นะครับเกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสำคัญ ของท่านเมื่อเช้ามืดที่ 24 มิถุนายน 2475 ก็คือการไปตัดสาย การสื่อสารทั้งหมด
คุณควงผมก็รู้จักนะครับเพราะแกเป็นอาสามชนิก เมื่อผมทำหนังสือโคตรสาร บรรณาธิการคนแรกโคตรสารของหนังสือสามชัน ผมก็ไปหาคุณควง แล้วแกก็นุ่ง กางเกงแพรนะครับ ปัดไอ้กระคันช่องแบบโบราณเนี่ย แล้วแกให้รูปนี้มาลงนะพวกครูอัสสัมชัญบอกโอ้ ท่านนายกควงนี่ ไม่ถึงจะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวได้เลยนะเป็นคือคุณควงเป็นคนมีความกันเองครับพูดจาตลกโปกฮา แต่ไม่น่าเสียดายว่าแกเป็นฝ่ายขวาแล้วทีหลังนี่แกก็ทิ้งคณะราษฎรเลย
คือควงอภัยวงศ์เนี่ยอย่างที่ทราบก็คือบรรพบุรุษของท่านเนี่ยก็คือเดิมเป็นเจ้าเมืองอยู่ทางฝั่งพระตะบองนะครับตรงนั้นก็คือเป็นลูกของเจ้าพระยา นะครับแล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่ แล้วก็ตอนนั้นทางควงอภัยวงศ์เนี่ยได้ไปศึกษาต่อนะฮะทางด้านวิศวกรรมที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็ได้รู้จักกับปรีดีพนมยงค์ที่นั่นแล้วปรากฏว่าแต่ปรีดีปฏิเสธว่า ในขณะที่อยู่กรุงปารีสเนี่ยไม่เคยชวนควงอภัยวงศ์นะฮะในการริเริ่มก่อการเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีรูปของนายควงอภัยวงศ์เนี่ยถ่ายรูปร่วมกับปรีดีพนมยงค์แล้วก็จอมพลป.พิบูลสงครามในขณะศึกษาอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเราก็ยังไม่ถือว่าท่านเป็นผู้1ใน7ผู้ริเริ่มก่อการ ปรีดีเขียนไว้ว่าบันทึกไว้ว่าได้ชวนควงอภัยวงศ์เนี่ยเข้าร่วมก่อการเมื่อ 24 มิถุนายนเนี่ยไม่กี่เดือน ก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ในควงอภัยวงศ์ก็บอกว่าโอเคก็ถูกต้องนะครับอันนี้ก็มีพูดถึงด้วย
รู้สึกพรรคพวกผมเองเนี่ยเป็นคนเชิญให้แกไปปาฐกถา เรื่อง2475แกปาฐกถาแกอวดวิเศษตัวแกดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เมื่อจอมพลป.หลุดไปเนี่ยแกมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทน แกสามารถไปหาจอมพลป.ที่ลพบุรีได้แก้ไขปัญหาได้แกเป็นคนมีไหวพริบดีมีปฏิภาณดีนะครับแต่ตอนนั้นนะตอนที่ปลดจอมพลป.นั้นนะก็ตกลงกันชัดเจนเลยว่าให้ คุณควงเป็นหนังหน้าไฟแต่จริงๆจังๆแล้วเนี่ยคุณทวีบุญเกตอยู่ข้างหลังฉากคุณทวีตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีลอยแต่ว่าสั่งราชการแทนนายกได้อะไรต่างๆเนี่ย คุณทวีทำร่วมอาจารย์ปรีดีเสรีไทย คุณควงไม่รู้เรื่องนะพูดตลกโปกฮาไปกับฝรั่งกับพวกญี่ปุ่นไปเท่านั้นเอง
หน้าที่ของควงอภัยวงศ์เมื่อเช้าวันที่ 24 มิถุนายนคืออะไรเนื่องจากว่าตอนนั้นท่านทำงานเกี่ยวกับไปรษณีย์นะครับเกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสำคัญ ของท่านเมื่อเช้ามืดที่ 24 มิถุนายน 2475 ก็คือการไปตัดสาย การสื่อสารทั้งหมดนะครับ เมื่อตอนตีสี่ร่วมกับคณะราษฎรสายพลเรือนคนอื่นๆนะครับแล้วก็ได้รับการปกป้องโดย ผู้ก่อการสายทหารเรือนะครับคือตอนนั้นหลวงนิเทศโกลกิจเนี่ยพร้อมคณะอีก 2-3 คนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็นฝ่ายกำลังที่เข้าไปปกป้องฝ่ายพลเรือนนะครับแล้วก็ควงอภัยวงศ์ หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ถือว่ามีบทบาทที่สำคัญมากๆนะฮะในคณะราษฎรนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นนายกดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกนะครับก็คือปรีดีพนมยงค์นะครับ ได้ สนับสนุนให้ท่านขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยแรกนะฮะ โดยการเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายในรัฐสภาเดือนกรกฎาคมเนี่ย 2487 นะฮะตอนนั้นก็คือทำให้จอมพลป.เนี่ยต้องลาออกกลางสภานะฮะเนื่องจากว่า มีกฎหมายอยู่2ฉบับเนี่ยตกไปนายควงอภัยวงศ์ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกนะฮะเมื่อเดือนสิงหาคมนะปี 2487 ก็คืออยู่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2
แกเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแกนึกว่าสำเร็จมาก มันสำเร็จง่ายครับพระจอมพลสั่งไม่ให้กินหมากแกให้กินหมากจอมพลสั่งไม่ให้เล่นดนตรีไทยแกให้เล่นดนตรีไทย อะไรที่เขาทำลบแกทำเป็นบวกหมด แต่ไม่มีนโยบายอะไรเป็นจริงเป็นจังนะที่จริงแล้วก็ลึกๆแกก็โปรเจ้า เป็นที่น่าเสียดายทีหลังแกมาหักหลัง อาจารย์ปรีดีพนมยงค์มาคบกับเสนีปราโมชคึกฤทธิ์ปราโมช ตั้งพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อหักล้างอาจารย์ปรีดีพนมยงค์โดยเฉพาะเลย และตอนที่แกเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกก็แกทำหน้าที่ดีนะครับ แต่หน้าที่ของแกมันเป็นเพียงหนังหน้าไฟเท่านั้นแกเชิดเก่งเท่านั้นเองทีนี้แกก็ มักใหญ่ไฟสูงอยากจะเป็นอีก อันนี้ก็เลยมาขัดกับอาจารย์ปรีดีเนี่ย ที่เป็นอีกแกแล้วก็ชนะนะตอน เลิกสงครามเนี่ย เอาคุณเสนีมาคุณเสนีทำอะไรไม่ได้เรื่อง อาจารย์ปรีดีก็จะเอาคุณดิเรกเป็นอีก คุณดิเรกก็แพ้คะแนนจากคุณควง แต่คุณควงก็ถูกพวกสสภาคอีสานก็ไม่ชอบ ตอนนั้นมันสงครามเลิกใหม่ๆของมันแพง พวกสสภาคอีสานบอกของต้องให้กดราคารัฐบาลต้องตรึงราคาร้านทุกร้านต้องปักราคา คุณควงไม่ได้แล้วคนไทยมันต้องต่อรองกันทำไม่ได้ก็แพ้เพียง2 คะแนนนะครับเลยลาออก ตอนนี้ คุณควงท้าอาจารย์เก่งจริงมาเป็นเองสิ เสียดายอาจารย์ปรีดีไปทับคำท้าคุณควงมาเป็นแล้วก็เลยเกิดในหลวงสวรรคต ก็เลยถูกโจมตีว่าอาจารย์ปรีดีฆ่าในหลวงโดย สำคัญคือปราโมทเนี่ยจ้างคนไปตะโกนในโรงหนังเลยว่าปรีดีฆ่าในหลวงนี่เป็นเรื่องเศร้านะ เคยเป็นมาด้วยกันแต่อาจารย์ปรีดีเคยพูดเลยว่าไม่เคยไว้ใจคุณควงเท่าไหร่หรอกมาชวนให้เป็นคณะราษฎร เมื่อก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองไม่กี่วันเพราะตอนนั้นต้องการเพราะคุณควงแก เป็น engineer คมนาคมเนี่ยเอาแกไปตัดแต่ก่อนมันต้องตัด สายโทรศัพท์โทรเลขอะไรเนี่ย เพื่อพวกฝ่ายเจ้าจะได้สู้ไม่ได้มันคงมีประโยชน์เท่านั้นเองแต่ ความคิดต่างๆในทางการเมืองแกไม่รู้เรื่อง
ซึ่งเหตุผลที่อาจารย์ปรีดีให้ไว้เนื่องจากว่า นายควงอภัยวงศ์เนี่ยเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีทักษะในการเจรจาแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ขันนะครับตอนนั้นก็เลยทำให้ ได้รับการสนับสนุนจากคณะราษฎรเนี่ยครับทางฟากพลเรือนเนี่ยให้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกนะฮะเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2487 นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อมาอีก3สมัยนะฮะทั้งสิ้นทั้งหมด4สมัยครั้งที่2ได้เลือกตั้งนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีท่านแรกนะฮะที่มาจากการเลือกตั้งนะฮะในสมัยที่2หลังรัฐประหาร8พฤศจิกายน 2490ตอนนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับก็เลือกท่านมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขัดตาทัพนะฮะและเมื่อลงไปเลือกตั้งแล้วก็ได้นายกรัฐมนตรีอีกแต่ปรากฏว่าท่านถูกจี้ออก นะครับถูกทางคณะของผู้สนับสนุนจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยจี้ออกเมื่อเมษายนปี 2491 นะฮะก็ทำให้ท่านสิ้นสุดบทบาท ทางการเมืองนะฮะเขาเรียกว่าตลอดไปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะหลังจากนั้นก็ถึงแม้จะว่าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านแต่ก็อย่างที่ทราบนะครับคือ10ปีของจอมพลป.เนี่ยทางฝ่ายค้านแทบจะไม่มีบทบาทอะไร จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยรัฐประหารจอมพลป.ไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้ใช้งานนายควงอภัยวงศ์เลยก็เท่ากับว่านายควงอภัยวงศ์อีก10ปีต่อมาเนี่ยท่านก็ เขาเรียกว่าบทบาททางการเมืองเนี่ยค่อนข้างน้อยจนท่านมาสิ้นนะฮะเมื่อเดือนมีนาคม ปี 2511 นะฮะซึ่งอันเนี้ยผมก็เลยเลือกเอาเดือนที่ท่านสิ้นชีวิตเนี่ยเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นหลักก็คือเหมือนกับว่าท่านรอรัฐธรรมนูญนะแต่สุดท้ายเนี่ยรอไม่ทันเห็นรัฐธรรมนูญที่เขียนโดย ยุคของถนอมประภาสนะครับ แล้วก็บทบาทของนายควงอภัยวงศ์ที่สำคัญที่สุดอย่างที่ทราบก็คือท่านเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะซึ่งถือว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีอายุยืนยาวมากที่สุดของประเทศไทยนะฮะก็คือร่วมกันก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์กับ พี่น้องปราโมทนะฮะก็คือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทนะฮะเมื่อเมษายนปี 2489 ส่วนสถาปัตยกรรมนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่า ผลพวงของคณะราษฎรที่เอามาร่วมกับภาพของนายควงเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารก็อย่างที่ทราบนะฮะว่านายควงอภัยวงศ์เนี่ย ผลงานเด่นๆเลยเมื่อเช้าวันที่ 24 มิถุนายนเข้าไปตัดสายโทรศัพท์นะฮะเนื่องจากอย่างที่บอกท่านจบทางด้านวิศวกรรมมาเพราะฉะนั้นจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับแล้วก็อาคารไปรษณีย์กลางก็ถือว่าเป็นอาคารสถาปัตยกรรมที่สำคัญมากในยุคของ คณะราษฎร
รู้สึกน้องคุณควงนะครับเป็นสถาปนิก คุณควงรู้สึกคุณหมิวนะไงคุณหมิวอภัยวงศ์คุณหมิวก็ออกแบบหลายหลายแห่งนะนอกจากไปรษณีย์กลางแล้วยังออกแบบไอ้ตึกต่างๆตามถนนราชดำเนินนะเป็นตึกเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ ทางสถาปัตยกรรมคณะราษฎรใดก็ได้ คุณหมิวมีคนมีชื่อแต่ก่อนธรรมศาสตร์ครั้งแรก มันอยู่ที่เชิงสะพานผ่านฟ้านะครับที่ทีหลังมาเป็นกรมประชาสัมพันธ์นะ ทีหลังอาจารย์ปรีดีก็มาซื้อที่ ของทหาร ที่เป็นที่วังหน้าอยู่ แล้วก็มีตึกอยู่สองหลังติดกันของทหาร การคุณหมิวมาปรับปรุงทำเป็นโดมขึ้นมานี่เป็นเรื่องคุณหมิวอภัยวงศ์ โดมท่าพระจันทร์เนี่ยต้องนึกถึงบุญคุณของคุณหมิวแกทำเรื่องนี้มา
อาคารไปรษณีย์กลางนะฮะก็ซึ่งเริ่มเปิดใช้นะฮะเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนปี 2483 หรือ 2484 ราวๆเนี้ยนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็น สถาปัตยกรรมในรูปแบบ Art Deco และที่สำคัญก็คือมีรูปครุฑนะครับครุฑของคณะราษฎรเนี่ยมันจะมีลักษณะของเขาเรียกว่าการโชว์สัดส่วน นะฮะ anatomy แบบตะวันตกแล้วกล้ามเนื้อ นะครับซึ่งถือว่า เป็นครุฑที่มีอัตลักษณ์พิเศษที่ไม่เหมือนกับครุฑยุคไหนๆนะครับอันนี้ก็เลยนำมาผนวกไว้กับภาพของนายควงอภัยวงศ์ในปฏิทินครั้งนี้